ผมกับเรื่อง surround ถ้าเกิดเราไปเจอห้องที่มีขนาดค่อนข้างแคบ เราจะมีเทคนิคในการเลือกลำโพง surround ยังไงครับ
ก็ลำโพง Surround ก็ตอนนี้ที่ผมแนะนำก็คือเป็นตัว อาร์ พี อ่า ห้าร้อย เอส เอ
อ่า จะเป็นตัวแบรนด์ Klipsch อาร์ พี ห้าร้อย เอส เอ Mark ทู
ใช่ครับ
อ่าลำโพงตัวนี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ multifunction
อ่า ใช่ครับเป็นทั้ง Dolby Enable หรือว่าเป็น Surround Mode ก็ได้
อ่าเขาจะมีสวิตช์ crossover อยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
อ่าแล้วอันนี้น้องบีมแนะนำยังไงเกี่ยวกับ ถ้าไปเจอห้องที่แบบหน้ากว้างที่ไม่ค่อยกว้างมากตรงนี้
ก็ปัญหาที่เจอก็คือลำโพงถ้าเป็นแบบลำโพงปกติที่เป็นตู้สี่เหลี่ยมนะครับ เราติดในระยะระดับหูเนี่ยก็คือเสียงมันจะค่อนข้างดัง เพราะว่ามันอยู่ใกล้หูเรา
อ่า
ต่อให้ adjust level ที่ receiver แล้วก็ช่างด้วยระยะที่มันใกล้ครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเสียงที่ควรจะมาจากด้านหน้าที่เป็น main หลัก dialogue ต่างๆ กลายว่าโดนเสียง surround ดึงโฟกัสเราออกไป
อ่าเข้าใจเพราะว่าด้วยการที่หน้า
หน้า
ห้องเราแคบ
ห้องเราแคบ
อ่า ด้านซ้ายขวาเสียงก็เลยออกมาดังกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเสียงที่ควรจะสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็น
ใช่
แอล ซี อาร์ จากด้านหน้าเรากลับโดนเสียง surround
โดน surround ที่เป็นแค่บรรยากาศมาดึง
อ่ามันกลบไป
มาดึงโฟกัสเรา
อ่าเพราะฉะนั้นตัว อาร์ พี ห้าร้อย เอส เอ Mark ทู ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์ออกมาได้
ใช่เพราะว่ามันมีมุมที่โทลงมาได้
อ่า
ก็คือเราสามารถติดให้เหนือหูขึ้นไป แล้วก็ยังได้โฟกัสในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่ไม่ได้โฟกัสในระดับที่ดึงความสนใจมากจนเกินไป
อ่าเพราะว่าหลักการของลำโพง surround ของเขาออกแบบมาเพื่อให้เราได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เล็กๆ น้อยๆ
เป็นบรรยากาศ เป็น Ambient ต่างๆ
ใช่ เป็น ambient บรรยากาศโอบล้อมไม่
ใช่ครับ
คือเจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดเสียงชัดเกินไปคือไม่ถูกหลักแล้ว
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเสียงที่จะชัดเจนจริงๆ ก็ควรที่จะมาจากสามตัวหน้า
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องบีมแนะนำเลยก็คือถ้าเกิดห้องของคุณหน้า
แคบ
หน้าแคบ
แนะนำเป็น
แนะนำเป็น อาร์ พี ห้าร้อย เอส เอ
ใช่ครับ
แล้วก็ติดให้เหนือศีรษะเราขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่จะดึงบรรยากาศ
ใช่ ประมาณประมาณ สอง ฟุต
สองฟุตอ่า เพื่อที่จะดึงบรรยากาศโอบล้อมเข้ามา
ใช่
ที่จะทำได้ดีมากที่สุด
ใช่ครับ
นะครับผม
จะใกล้เคียงกับโรงหนังขนาดใหญ่มากที่สุดครับ
อ่า ก็คือจะใกล้เคียง ถ้าเกิดเราเข้าเมเจอร์ เราเข้า เอส เอฟ เราจะเห็นการติดตั้ง surround ที่เรียงเรียงกันไปจะเป็นประมาณนั้น
อยู่สูงแล้วก็ อยู่ค่อนข้างสูง แล้วก็ อ่า มีการโทลงมาให้มันมุม
อ่า อันนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับ
เป็นหลักการเหมือนกัน
ลำโพงโรงหนังเลย จะเห็นว่าไอตัว ห้าร้อย เอส เอ ก็จะเหมือนกับลำโพงโรงหนัง เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดู
อ่า เป็น คลิปตัวโปร <chuckles>
อ่า จะเป็นจะใกล้เคียงกันเลยดีกว่า
ใใช่ใกล้เคียงมุมแทบจะใกล้กันเลย
อ่าเราจะบอกว่าไอตัว Klipsch ที่เป็นรุ่น เค พี ที ที่ใช้ในโรงหนังนี่ใช้จริงที่สหรัฐอเมริกานะครับผม
ใช่ครับ
อีกตัวเลือกดีๆสำหรับการทำระบบ surround กับ Klipsch อาร์ พี ห้าร้อย เอส เอ Mark ทู ครับ
ครับ